สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคิวของรถเก๋งสุดน่ารักจากค่าย ฮอนด้า กันบ้างดีกว่า โอ้โห บอกเลยว่านี่คือรถยอดนิยมของวัยรุ่นเลยนะฮะ เป็นสไตล์ Hatchback ครับ วันนี้เป็นตัวท็อปด้วย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Honda Jazz ตัวท็อป หนึ่งจุดห้า RS ไม่แปดหมื่น Honda Jazz GK นะครับ เป็น Honda Jazz โฉมสุดท้ายที่วางจำหน่ายในประเทศไทย ปัจจุบันไม่มีขายแล้วนะฮะโอ้เป็นที่น่าเสียดายอย่างยิ่ง แต่ยังมีหลายคนยังรักยังชอบ ยังอยากได้ยังตามหากันอยู่นะ เพราะว่าข้อดีของเขานอกจากประหยัดรูปทรงสวยแล้วเนี่ย โอ้โห บอกเลยห้องโดยสารกว้างจุสัมภาระได้เยอะแหม่เป็นรถขวัญใจวัยรุ่นอีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะ วันนี้เอาตัวท้ายๆมาเลย เป็น Minor Change แล้วเป็นตัวท็อปเลยกับคันนี้ สองพันสิบแปด Honda Jazz GK หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ แปดหมื่น โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้เลย รถบ้านมือแรกมือเดียวผู้หญิงขับนะฮะ รุ่นนี้ป้ายแดงนะฮะ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาอ่ะชนหนักไม่มีน้ำท่วมตัดต่อไม่มีแน่นอน แต่อาจจะมีจิ้มท้ายมานิดหน่อยนะ และด้วยความเป็นมือใหม่หัดขับครับ ผู้หญิงขับ เขาบอกว่าการเคลมประกันมีบ่อยเหมือนกันนะฮะอ่ะตอนเข้ามานะฮะก็มีริ้วมีรอยต้องบอกว่าเยอะกระจัดกระจายหลายจุดเลยรอบคัน รอยไม่ใหญ่แต่มันเยอะ เพราะฉะนั้นคันนี้ผ่านการเก็บสีมาให้แล้ว รอบคัน ยกเว้นหลังคา หลังคาก็รู้สึกเดี๋ยว หลังคาก็ด้วยนะฮะมีขี้นกค่อนข้างเยอะตอนเข้ามาจำได้แล้ว รอยขนมงขนแมวถลงถลอกอะไรเต็มไปหมดเลยนะขี้นงขี้นกเต็มคันนี้เก็บสีให้แล้ว รอบคันเรียบร้อยสวยงามมาดูพร้อมกันเลย กระจังหน้าฮะตัว RS ก็จะเป็นโครเมียม ติดโลโก้ RS สวยๆ ด้านล่างรังผึ้งเรียบร้อยสวยงาม ไฟหน้าฮะตัว RS ได้ Full แอล อี ดี นี่สวยมากมาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังใสปิ๊งใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ ด้านล่างนะฮะความเป็น RS เขาก็จะมีเหมือนเป็นเอ่อลิ้นข้างหน้าสเกิร์ตแบบ built-in มาในตัวเลยนะมันก็หล่อโดยไม่เราเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเลยนะฮะมีไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี สวยใสปิ๊งปิ๊งเลยนะครับท่อนหัวผ่านงานเก็บสีมาแล้วนะครับ ทั้งคันนะครับฝาโปร่งนี่ทำให้เลยตอนเข้ามาต้องบอกขนแมวกระจัดกระจายเต็มหลายจุดนะฮะวันนี้สีมาด้วยสีเมทัลลิก ออกแดดเงางามเคาะไปยังบางใช้ได้กันชงกันชนเก็บสีให้แล้วรอบคันนะฮะ ก็สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนครับคันนี้เราเก็บให้ทีเดียวเลยทั้งคันนะครับภาพรวมแถบขวาครับวันนี้สีเนียนตลอดทั้งแถบแน่นอนฮะเพราะว่าเราเก็บให้เลยทั้งคันนะฮะตอนแรกว่าจะเก็บเป็นบางชิ้นนะแต่ดูแล้วมันเหลืออยู่ประมาณสองชิ้นก็เลยอ้าวทำมันทีเดียวเลยมันจะได้เป็นเนื้อโทนเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสีวันนี้ เนียนไม่เพี้ยนแน่นอนนะครับมีสเกิร์ตให้เรียบร้อยตามสไตล์ RS นะครับเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับมือจับสีเดียวกับตัวรถมาพร้อม Smart Entry ส่วนฟิล์มกับกันศาสตร์นี่เจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยว หลังคาเก็บงานให้นะฮะเพราะว่าตอนมาก็ขี้นกกระจัดกระจายหลายจุดนะอันนี้ทำให้เรียบร้อยแล้วนะสวยเลย ล้อแม็กครับตัว RS ครับได้ลายนี้เลยเป็นดิสเบรกล้อหน้านะครับหลังดัมเบรกแม็กหน้าเงาร่องดำแม็กนี่ไม่ได้ยุ่งอะไรฮะแม็กนี่คือเจ้าของเดิมให้มาแบบนี้ยังสวยดูดีใช้ได้ นะหน้าเงาร่องดำสำหรับแม็กขวาเรียบร้อยดีนะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็น Bridgestone เบอร์หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ปีใช้ได้ครับกลางๆเฮ้ยไม่กลางค่อนทางใหม่เลยปีสองพันยี่สิบสองเลยนะฮะดอกสวยมากดอกลึกดอกเต็มได้อีกสามปีสบายๆนะครับล้อหลังดัมเบรกนะครับ แม็กหลังมีถลอกเบาๆนิดหน่อยแต่ไม่น่าเกลียดช่างมันตรงกลางยังสวยใช้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังดูดียาง Bridgestone ปีสองพันยี่สิบสองถือว่าค่อนข้างใหม่นะครับดอกยังเหลือเยอะมากดอกลึกดอกเต็มสามปีได้แน่นอนครับประตูหลังขวาเปิดมาแล้วสติกเกอร์ยังอยู่ดี นะ marking หัวน็อตยังอยู่ดีนะครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกในประตูก็เดิมๆครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาครับขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูด้านในครับน็อตซอกในก็เดิมๆฮะไม่มีถอดอะไรนะครับสติกเกอร์อยู่ครบ ทุกแผ่นทุกจุดเรียบเนียนสวยงามไม่มีงับแงะนะฮะ เสาหน้าขวาครับเม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแนวนะครับซอกในครับสวยๆแห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะฮะมาด้านท้ายกันต่อนะฮะก็มีสปอยเลอร์มาให้ในตัวตามสไตล์ RS นะครับสปอยเลอร์วันนี้สีสันก็โอเคใช้ได้เรียบร้อยนะครับกระจกเดิมของ Honda ไฟท้ายตัวสุดท้าย GK ลายนี้เลยนะ Minor Change ซ้ายสวย ขวาเรียบร้อยนะฝาทงฝาท้ายกันชงกันชนเราเก็บให้หมดทั้งคันทำทีเดียวจะได้เป็นเนื้อเดียวกันเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับกันชนหลังสไตล์ RS เท่ๆโอเควันนี้สีเนียนใช้ได้เลยฝาโปร่งหลังเปิดมาแล้วอ่ะมาดูกันตะเข็บพวกนี้เดิมนะฮะ โครงสร้างหลักนี่ยังดูดีนะเม็ดอาร์คสวยงามแต่ฝาโปร่งมีถอดนะฮะมีถอดมาเคาะมาพ่นนะมีรอยถอดนิดหน่อย นะมีถอยรอยถอดแต่พวกนี้เดิมนะฮะโครงสร้างหลักนี่ยังสมบูรณ์ดีเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายมีพ่นนะฮะมีพ่นเงาวับมาเลยนะสำหรับฝาท้ายมีเคาะมีพ่นนะครับ ด้านหลังนะฮะพรมยังสวยใช้ได้มีไฟส่องสว่างด้วย เปิดมาแล้วก็จะมีแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆให้ครบครันยกออกมาล้อไหล่รุ่นนี้เป็นล้อกระทะนะครับ ด้านหลังนะฮะมีเคาะนะฮะ แนวซิลิโคนมีร่องรอยการเคาะการพ่นแต่ก็ไม่ลึกมากนะฮะประมาณคืบเดียว ไม่น่าเกินนี้นะที่เหลือยังสวยนะ อ๋อมีพ่นนะฮะขออภัยก็มีอ๋อมีเข้ามาประมาณฟุตหนึ่งแล้วกันหนึ่งไม้บรรทัดประมาณนี้มีเคาะมีพ่นนะสำหรับด้านล่างนะฮะ นะแต่ว่าตรงนี้ยังบางนะแต่มีร่องรอยการพ่นนะฮะ คาดคะเนจากสายตาประมาณ ฟุตหนึ่งจากกันชนนะฮะก็ประมาณนี้ นะแต่ด้านบนไม่โดนนะครับโดนเฉพาะด้านล่างด้านบนนี้ยังแห้งสวยเลยนะครับเข้าด้านล่างนะแต่โดยทรงแล้วยังเล่นได้นะไม่เคยติดแก๊สไม่มีน้ำท่วมอะไร นะฝั่งนี้กันต่อแถบซ้ายนี่ก็เก็บให้ทั้งคันเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้สีเนียนแน่นอนครับมาพร้อมสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะครับมือจับ Smart Entry สองฝั่งเลยฟิล์มกันสาดมีให้เรียบร้อยนะครับกระจกข้างนะมีไฟเลี้ยวให้เท่ๆด้วยนะครับล้อแม็กหน้าซ้ายใช้ได้นะมีลอกนิดหน่อยแต่ว่าที่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังสวยดูดี ไปตามนี้ได้เลย Bridgestone ครับยางปี สองพันยี่สิบสอง ดอกสวยดอกลึกดอกเต็มใช้ได้นะฮะอีกสามปีได้แน่ล้อสุดท้ายก็ใช้ได้นะครับเรียบร้อยสวยงามนะฮะแล้วก็ยางปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Bridgestone ดอกใช้ได้ครับดอกสวยดอกลึกได้อีกสามปีแน่นอน โครงสร้างกันต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้ว แต้มสีหัวน็อตยังอยู่สติกเกอร์ เดิมๆสวยงามเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามซอกในน็อตเดิมไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะน็อตเดิมไม่มีขยับแผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามผลิตและประกอบประเทศไทยเลขเครื่อง แอล สิบห้า แซด สอง สี่ สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้า ตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เค ลงท้าย ที หนึ่ง ศูนย์ สาม หก เก้า แปด สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดนะครับ เสาหน้าซ้ายนะฮะเม็ดอาร์ค อยู่ครบ ตลอดทั้งแนวนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบเลยซอกในก็แห้งๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร ภาษีต่อหรือยังอ๋อหมดปลายปีไปตามนี้เลยนู่นพฤศจิกายนนู่นใช้กันอีกยาวกระจกเดิมของ Honda อ่ะดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร iVTEC หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเป็นบล็อกยอดนิยมเลยค่อนข้างประหยัดนะครับเติมได้ถึง อี แปดสิบห้า เลยอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบหก โลลิตรนะครับไมล์แท้ แปดหมื่น โลไม่เคยติดแก๊สครับ ด้านหน้าเดิมหมดนะฮะซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยๆแก้มขวาน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับเลยเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆมีเบรก เอ บี เอส ด้วยนะแชสซีมองลงไปแห้งสนิทนะครับคานหน้าก็แห้งเดิมหมดเลยเป็นสีเทาขุ่นๆนะฮะผิวพรรณแห้งๆเม็ดอาร์ครูกลมคมกริบรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะครับถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้นะฮะฝั่งซ้ายก็เดิมครับแก้มน็อตไม่มีขยับไม่มีถอดซอกในน็อตเดิมทุกตัวเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันฝาโปรงหน้าน็อตเดิมไม่เคยขยับเลยนะครับคันนี้ห้องเครื่องได้ความเดิมมากสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตฝาโปรงไม่มีขยับเลยสุดยอด ดูด้านในกันไปสเปคเดิมเป็นเบาะผ้านะฮะผมเปลี่ยนเลยไม่ต้องซักนะครับจะได้ใหม่สดสะอาดเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำได้สีเทาหุ้มให้ใหม่เสร็จสรรพสวยเนียนกริบเลยด้านล่างแถมให้นะฮะรุ่นนี้มองเห็นเลขตัวถังง่ายเปิดมาแล้ว เอ็ม อาร์ เอช จี เค แล้วก็ลงท้าย ที หนึ่งศูนย์สามหกเก้าแปด นะครับ แผงข้าง แผงข้างก็เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้นะครับที่เหลือของเดิมโรงงานนะฮะงานพลาสติกพลาสติกสีเทาสีดำอะไรยังดูดีมีรอยเล็บนิดหน่อยตามสไตล์สุภาพสตรีขับมีรอยเล็บกันบ้างนะครับฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยใช้ได้นะครับด้านหลังฟิล์มอะไรเดี๋ยวหาให้แต่ไม่ดูแล้วก็ใช้ได้นะเรียบร้อยดีแผงประตูก็โอเคสวยเรียบร้อยนะครับห้องโดยสารนี่คือจุดขายของเขาเลยนะเป็นเก๋ง Hatchback ที่กว้างนั่งสบายเบาะปรับได้หลากหลายนะครับนั่งแล้วปลอดโปร่งไม่อึดอัดตัวเบาะเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ จากเบาะผ้าเปลี่ยนเป็นหนังเทียมให้สวยๆเลยนะแล้วก็พับได้หลายแบบนะไม่ว่าจะเป็นพับยกแบบนี้อึ๊บวางของในแนวตั้งได้นะหรือว่าจะพับราบแยก หกสิบ สี่สิบ ก็สามารถลงราบได้แบบสุดแบบนี้เลยนะครับนี่แผงท้ายก่อนแผงท้ายรุ่นนี้เป็นงานพลาสติกสีดำมีริ้วรอยจากการขนของนิดหน่อย แต่โดยรวมก็ใช้ได้นะยังดูดีนะครับแผงข้างก็โอเค ดูแล้วรอยก็มีบ้างเบาๆนิดหน่อย นะมีเอามาขนของกันบ้างนิดหน่อยนิดหน่อยโดยรวมก็พอได้นะครับพอใช้ได้ ตัวเบาะพับราบได้ราบแบบนี้เลยนี่คือข้อดีของแจ๊สนี่เอามาขนของได้แบบเยอะมากมามานั่งเลยฮะผมว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นเก๋งเล็กที่นั่งค่อนข้างสบายนะเนี่ยดูสิพื้นที่ด้านหลังนี่นั่งสบายมากองศาการเอนปรับได้นิดหน่อยมั้ง อ๋อไม่ได้ <laughs> ได้แค่นี้อ๋อลงได้อีกนิดนึงอ่าโอเค นะองศาการเอนลงได้อีกนิดนึงก็ใช้ได้ หัวหมอนปรับระดับได้ประมาณนี้นะฮะผมว่านั่งสบายนี่หลังคาสูงนั่งแล้วปลอดโปร่งไอ้ไม่อึดอัด นี่คือจุดขายที่ทำให้ Honda Jazz ยังเป็นที่นิยมนะครับ ตัวเบาะเราหุ้มไม่ใหม่เพราะฉะนั้นสวยเนียนใสใหม่แน่นอน แผงประตูก็ยังสภาพดีสวยๆฟิล์มยังสวยนะครับ ประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วแผงประตูสวยใช้ได้นะฮะริ้วรอยมีนิดหน่อยนะ แล้วก็ฟิล์มอ๋อเจอแล้ว สาม เอ็ม นะยังสวยใช้ได้เบาะนี้สวยใหม่แน่นอนเพราะว่าเราจับหุ้มให้ใหม่เลยทั้งคันนะครับ ไปลองขับกันไปกุญแจตัว RS ได้ Immobilizer Push Start แบบนี้ นะ สตาร์ทมาแล้วไม่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะไม่เยอะไม่เยอะเปิดแอร์ก่อนร้อนแล้วกัน แอร์ดิจิตอลปรับความแรงได้เจ็ดระดับ ปรับทิศทงทิศทางดิจิตอลอุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้นะไฟฟ้าหน้าหลังมีครบแอร์เย็นสบายหายห่วงคอนโซลหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกสีเทาเข้มเกือบเกือบดำ แข็งแข็งยังสวยเนียนดูดีถุงลมคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส ครับหน้าจอเดิมจากโรงงานให้มาหน้าตาแบบนี้เลย เป็นระบบสัมผัสมีพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ ยู เอส บี ให้ด้วยนะ ต่อบลูทูธได้ต่อโทรศัพท์มือถือได้นะเล่นเพลงจากมือถือได้นู่นนี่นั่นครบกล้องหลังมีให้ในตัวสามมุมมองเช่นเดิมนะครับเลนส์วายเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนนะครับด้านล่าง power outlet หนึ่งรูตรงนี้แล้วก็ตรงกลางอะไรครับเนี่ยเจ้าของเดิมสงสัยแถมกล้องหน้ามาให้ใช่ขอบคุณมากไปตามนี้เลยนะร่องวางแก้วน้ำสองเกียร์ ซี วี ที หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังได้อยู่มีรอยเล็บนิดหน่อยตามสไตล์สุภาพสตรีครับมีรอยเล็บกันบ้างนะแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เบรกมือแบบทั่วไปสไตล์เก๋งเล็กนะครับที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนไม่ได้ด้านในโล่งๆไม่มีรูอะไรแล้ว แล้วก็ตัว RS นะครับเขาจะมีแป้น Paddle Shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ที่หลังพวงมาลัยมาให้แล้วก็มี Cruise Control มาให้มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้พวงมาลัยยังสวยวัสดุต่างๆยังดูดีเนื้อพวงมาลัยยังสวยใช้ได้ปรับได้สี่ทิศทางนะถ้าจำไม่ผิดลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังครบเลยกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่แบบประหยัดและระบบควบคุมการทรงตัว กระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยกนะครับไฟเพดานด้านหน้าคู่หนึ่งตรงกลางอีกหนึ่งครบเพดานที่บังแดดสีดำมาพร้อมกระจกแต่งหน้าให้ ซ้าย ขวาฝั่งเดียวซ้ายไม่มีเพดานเป็นสักหลาดสีดำ ยังดูดีมากๆนะครับ เจ้าของเดิมทำอะไรไปนี้ เมื่อปีที่แล้วมิถุนายนตอนนั้นไม่ห้าหมื่นแปดนะครับ เขาเข้าไปตอน ห้าหมื่นแปดพัน เข้าอีกที หกหมื่นแปดพัน อันนี้เลยแล้ว นะตอนนี้ แปดหมื่น เดี๋ยวก่อนออกรถเอาเข้า ฮอนด้า กระพึกให้ละกันนะเกะซ้ายมีอะไรยังมีแฟ้มมาให้ขอบคุณเจ้าของเดิมนะ คู่มงคู่มืออ่ะเปิดก่อนมีอะไรให้เรามั่งเนี่ย ปีสิบแปดคู่มือยังมีให้นะหน้าตาแบบนี้ คู่มือหน้าจอยังมีให้นะหน้าตาแบบนี้ สมุดเข้าศูนย์มีให้นะฮะ มาเป็นสุภาพสตรีขับมือเดียวออกรถตุลาปีหนึ่งแปดครับผม นะสีเทาเมทัลลิก Modern Steel Metallic ครับผมเลขเครื่อง แอล สิบห้า แซด สอง สี่ สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้า นะครับรุ่น RS เลขตัวถังลงท้าย ที หนึ่งศูนย์สามหกเก้าแปด ในนี้ก็อาจจะลง บ้างไม่ลงบ้างเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปสนใจนะออนไลน์เข้าคอมหมดแล้ว Honda ตอนนี้ไม่ได้ใช้ book แล้วนะฮะ สำเนารถมือแรกผ่อนกับ Honda Leasing ผ่อนเสร็จก็ชื่อเดิมนะครับ ปี สองพันสิบแปด ป้ายกรุงเทพจดทะเบียนพฤศจิกายน สองพันสิบแปด สีเทานะครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ เอช จี เค ลงท้าย ที หนึ่งศูนย์สามหกเก้าแปด เครื่องยนต์ แอล สิบห้า แซด สอง สี่ สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า เก้า เบนซิน สี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า ลองขับกัน เครื่องก็เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ยอดนิยมเลยนะ i-VTEC หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าออกตัวพุ่งใช้ได้ ง้อเฟี้ยวฟ้าวออกตัวพุ่งมากเบรกจึ๊ก ใช้ได้ช่วงล่างยังแน่นอยู่นะครับแอร์เย็นสบายเครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบมีกล้องหลังให้ในตัวนะครับ พวงมาลัยก็ใช้ง่ายนะครับค่อนข้างเบาไม่หนักเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยหรือมือใหม่หัดขับ เน้นใช้งานในเมืองเป็นหลักออกต่างจังหวัดพอได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ก็แรงกว่า Eco Car นะครับ เป็นรถที่เหมาะสำหรับกลุ่มที่เพิ่งหัดเล่นรถเป็นอย่างยิ่งแล้วพอมีงบนะครับพอมีงบระดับสี่กว่า คล่องตัวด้วยนะเนี่ยกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ง่ายๆไม่ต้องโยกทีเดียวผ่านเหลือๆเลย นะครับ ว้า ผมว่าน่าสนใจนะทรงรถมันยังสวยอ่ะนะ Honda Jazz นี่แต่งสวยมากนะครับ นะตัว Top RS ใหม่แค่ แปดหมื่น รถบ้านมือเดียว ไปดูราคากันดีกว่าไปเลย Honda Jazz GK นะฮะหรือว่า Jazz โฉมสุดท้ายในประเทศไทยปัจจุบันไม่มีวางจำหน่ายแล้วแต่ว่าหลายคนยังอยากได้ยังตามหานะฮะโอ้โหเขาก็เรียกว่ายังนิยมมากๆเลยนะทั้งกว้างแล้วก็ประหยัดด้วยวันนี้ตัวท็อปเลยนะฮะ สองพันสิบแปด Honda Jazz GK นะฮะ หนึ่งจุดห้า RS ใหม่ แปดหมื่น ค่าตัวรถใหม่ป้ายแดงของเขานะฮะ เจ็ดแแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้โมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้เลย เป็น Minor Change แล้วนะฮะ และเป็นรุ่นพิเศษ RS หรือตัวท็อป ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มีจิ้มท้ายมาเบาๆ อย่างที่เรารีวิวให้ดู วันนี้เก็บสีให้แล้วเรียบร้อย Walk in หน้าร้านฮะ ขายกันอยู่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษสำหรับคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยครับ เหลือเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถ ศูนย์ บาทได้เหมือนเดิมนะครับ มี warranty ให้อีกด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าสู่ฮอนด้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Honda Jazz RS ปี สองพันสิบแปด รถบ้านมือเดียว ไมล์แค่ แปดหมื่น ใครเล็งอยู่อย่าช้า แอดไลน์เลย ด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม